กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mighty Cash นะครับ โอ้โห ห่างหายกันไปนานเลย เป็นยังไงครับ ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่านะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะทำมาทำการพากย์คลิป Battle Digimon ให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ ขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินการพากย์เลยนะครับ เหมือนทุกๆครั้งนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเป็น deck Ragnalord นะครับ ก็จะเน้นเป็นทางด้านสีแดงคู่กับดำนะครับ เจอกับทางด้าน Omega Red นะครับผม เปิด turn มานะครับ ก็จะเป็นฝ่าย Ragnalord เริ่มก่อนแล้ว โอ้โห โยนมาให้ สิบ damage เอ่อ สิบ Memory นะครับ ขออภัยครับ น่าจะไม่มีตัว Evolution นะครับ แล้วก็มีการทักท้วงว่ายังไม่ได้ตั้งไพ่นะครับผม turn ของทางด้าน Omega Red นะครับโวเป็นกิลมอนนะครับ แล้วก็ทำการ Evolution อีกหนึ่งนะครับ เสียแค่หนึ่ง Memory นะครับ แล้วก็ปาเป็นโฮโอมอนให้เลยนะครับ มีแผนการว่าน่าจะขึ้นเป็นโอเมกามอนในในตอนหลังนะครับผม และทางฝั่งของ Mighty Cash นะครับ ทำการโวเป็น Ragnalord นะครับ แล้วก็ตีเข้าไปนะครับผม แล้วก็ได้ความสามารถ Reboot Blocker ด้วยนะครับ และโดนโอเมกามอนยิงทิ้งไปเรียบร้อยนะครับผม ความเสียเปรียบเริ่มก้าวเข้ามานะครับ แล้วทำการโวเป็น blocker นะครับ และปาไกอาฟอสอัดหน้าเลยครับ โอเมกามอนนี่หลับไปในทันทีเลยครับผม ทำการโวมาเป็นอากูมอนนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะทำการโจมตีดีไหม แล้วก็ไม่โจมตีนะครับ ทำการ น่าจะโวเป็น blocker นะครับผม แล้วเข้าถึงทางฝั่ง Mighty Cash นะครับ ทำการ Evolution จั่วนะครับ และใช้สเกลเกมอนกิน blocker ไปนะครับผม โยนไปให้หก Memory นะครับ ทำการ Evolution เป็นเกมอนบวก Critical นะครับ ก็ตอนนี้ยังเหลืออยู่ สี่ Memory นะครับ ที่สามารถเล่นได้ และทำการ Evolution มานะครับ เป็นเลเวลห้าใช้สอง Memory นะครับ แล้วก็ปามาเป็นทางด้าน blocker โยนไปให้สามนะครับ ทางฝั่ง Mighty Cat ขอคว้านหา Ragnalord ก่อนนะครับ และได้มาเป็นแค่ไส้ Ragnalord นะครับผม ใช้ทางด้านสเกล จะทำการโจมตีดีไหม หรือจะเป็นการโวนะครับ ก็ทำการโวมาเป็นไส้ Piercing นะครับผมของ Ragnarok แสงอาจจะบังอยู่นะครับผม และโจมตีมาเลยนะครับ ใช้ทำการ blocker block ไปแล้วก็เป็นการ trade ตายคู่นะครับ และลงมาเป็น โอเมกามอน Ultra S นะครับผม และขอเปลี่ยนมาอ่ายัง อีโว ไม่ได้นะครับ โวได้เป็นแค่บริดเกมอนนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้เป็นไส้แค่เลเวลห้านะครับผม และใช้ หกพัน โจมตีไปนะครับ และใช้สเกลเกมอนอีกหนึ่งตัวนะครับ ฆ่าตัว blocker ทิ้งไปก่อนเลย แล้วก็โดนบริดเกมอนตีกระแทกไปนะครับ เสียสองนะครับผม เนื่องจากว่าบริดเกมอนนะครับ มีท่า piercing นะครับ แล้วก็มีเกรมอนนะครับ ที่บวก เช็คให้สองเช็คนะ อ่า หนึ่งเช็คนะครับ กลายเป็นสองเช็คนั่นเองครับ ก็น่าจะโวเป็นทางแร็กนาลอด อ่า ขออภัยครับ โวเป็นทางโอเมกามอน Ultra S เคลียร์บอร์ดได้เหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ทางฝ่ายบริดเกมอนโอเมกามอน Red เริ่มเสียเปรียบเรื่อง damage แล้วนะครับผม ตอนนี้ทางฝ่ายบอร์ดของแร็กนาลอดเนี่ย มี Digimon อยู่ถึงด้วยกันสามตัว แล้วมีดิจิทามะอีกหนึ่งใบนะครับ แล้วโวมาเป็นโฮลี่อ่าขออภัยครับ แล้วลงสดมาเป็นโฮลี่ดากอนนะครับผม ทำการฮิวไปสองนะครับผม และตอนนี้มีอยู่เจ็ด memory ด้วยกันนะครับ ลงมาเป็นเปิดหา Ragnarok กับ Legend Arm นะครับ และไม่เจอนะครับผม เป็นการเสียโอกาสอย่างมากเลยนะครับ ที่จะปิดเกมนะครับ แล้วโวมาเป็น Volcanic Dramon นะครับ จะพยายามดัน damage ให้ได้นะครับผม และโดนไกอาฟอสนะครับ โอ้โห เสียเปรียบอย่างมากเลยนะครับ จังหวะนี้ เพราะว่าเมื่อกี้เป็น Holy Dramon นะครับ ที่ทำการฮิวไปสอง แต่ว่าเคลียร์ได้แค่หนึ่งนะครับ ก็ทำการโจมตีรวดเลยนะครับผม แล้วก็โวมาเป็น Legend Arm บวก Critical นะครับ ของเลเวลสี่ ก็ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่สี่ damage นะครับ พอดี อ่า มันเหลื่อมหน้าจออยู่นะครับ และโดนไปสอง damage นะครับ Holy Dragon อีกหนึ่งตัวนะครับผม และจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นทางฝ่ายโอเมกามอน Red นะครับ ชนะในเกมแรกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เกมสองเลยครับ และมาต่อกันที่เกมสองนะครับผม ก็เปิด turn มาเป็นทางด้านโอเมก้า Red เริ่มก่อนนะครับ โดยทำการโวมาเป็นอากูมอนนะครับผม และลงมาเป็นค่าไล่สองนะครับ ทางฝั่งโอเมก้า Red ก็โวมาอ่าเป็นเลเวลสามเหมือนกันนะครับ และลงมาเป็นไทจิล็อก mem เลยนะครับผม กะว่าจะเอา memory เยอะกว่าเข้าสู้นะครับ ทางฝั่งโอเมก้า Red นะครับทำการ Evolution มาเป็น blocker นะครับผม แล้วก็ทำการโจมตีไปก่อนหนึ่ง damage นะครับ โวมาเป็นเกรมอนนะครับ แล้วก็ตีเคลียร์บอร์ดไปนะครับผม เหลืออีกสอง memory แล้วโวมาเป็นทางด้านสเกลเกรมอนนะครับ ตอนนี้ทางฝ่ายโอเมก้าเมอ่าโอเมก้า Red เนี่ยไม่มีล็อก memory นะครับ แล้วก็ยอมตีเคลียร์ทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ลงมาเป็นทางด้าน blocker นั่นเองนะครับผม และโดนสเกลเกมอนกินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลง blocker แบบนี้ ก็โดนสเกลเกมอนกินไปนะครับ แล้วก็โวมาเป็นทางด้านเกรมอนนะครับผม และโวได้ด้านหลังขึ้นเป็นถึงโวคานิกดรามอนเรียบร้อยนะครับ น่าจะโดนโอเมกามอนตัวใดตัวหนึ่งอัดแน่นอนนะครับ ถ้าลงมาเยอะ แล้วก็ใช้เป็นแล็กนารอนนะครับ ขอ damage ก่อนเลยสอง damage นะครับ แล้วก็มีความสามารถ reboot blocker ด้วยนะครับผม อีกความสามารถหนึ่งที่ได้มาจากไส้ก็คือ pressing นั่นเองนะครับ และลงมาเป็นทางด้าน blocker นะครับผม ก็น่าจะโวมาเป็นทางด้านโอเมกามอนตัวธรรมดานะครับ น่าจะยิงแล็กนารอดทิ้งไปเลย แต่ว่าก็จะเสียกับการข้าม turn นะครับ และเลือกใช้เป็นทางด้านไกอาฟอร์แทนนะครับผม ยังไม่ขึ้นนะครับ ทางจังหวะนี้นะครับ Evolution มาเป็นทางด้านไส้แล็กนาลอด blocker นะครับ และโดนโอเมกามอนยิงทิ้งไปนะครับผม ก็เริ่มตั้งบอร์ดใหม่เลยนะครับ จังหวะนี้ทางด้านแล็กนาลอดเนี่ยเสียเปรียบอย่างมากเลยนะครับ แต่ก็ของยังพอมีครบในการทำการ อีโว นะครับผม แล้วก็ยอมให้แล็กนาลอดตีไปเลยนะครับ โดนสองคีนะครับผม แล้วก็ทำการตีไปทั้งหมดสองรอบด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่าทางโอเมก้าโอเมก้าอ่าโอเมก้า Red นะครับผม มีไส้เป็นเกรมอนนะครับ ทำให้ตีและเช็คสองเช็คนะครับผม จังหวะนี้เหลือศูนย์ Security Check เหลือศูนย์แล้วนะครับผม กับทางฝ่าย Omega Red เนี่ยยังเหลือสาม Security นะครับผม เข้า turn มาน่าจะมี Omega อ่ะขออภัยครับ น่าจะมี Ragnalord อยู่ในมือพร้อมไส้ที่เป็น blocker นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเคลียร์บอร์ดในสำเร็จหรือเปล่า แบบนี้เสียเปรียบมากเลยนะครับ ถ้าโอเมก้ามอนไม่ตายนะครับผม เนื่องจากว่าต่อให้เขา trade ก็จะเสียแค่ blocker นะครับผม แต่ก็ต้องยอมทำนะครับ ตีใส่โอเมก้ามอนนะครับผม แล้วก็โดน blocker block ไปนะครับ แต่เช็คถึงสามเช็คด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่าไส้แร็กนาลอดที่เป็นดิจิทามานะครับ จะบวกตัวที่มี piercing ให้อีก สองพัน นะครับ ทำให้รอดพ้นจากโอเมก้ามอนเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ทำการ reboot แล้วก็เป็น blocker ด้วยนะครับ โดนโอเมก้าโจมตีนะครับ แล้วก็ยอมเสียสละในการบล็อกเพื่อไม่ให้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับ แล้วก็โดน Volcanic Dramon เคลียร์บอร์ดไปเลยนะครับผม จังหวะนี้ต้องมีไกอาฟอสถึงสองใบนะครับ ถึงจะรอดด้วยกัน แต่เมื่อกี้เห็นในมือน่าจะมีเพียงใบเดียวนะครับ แต่ทำการโวหาก่อนนะครับ ไม่มีตัวเล็กด้วยแบบนี้น่าจะรอดยากนะครับผม แล้วก็ไม่มีนะครับ น่าจะ จี จี นะครับผม แล้วก็ยอมแพ้ไปนะครับ เป็นทางฝ่าย Omega Red นะครับ ชนะไปในสกอร์ สองต่อศูนย์ นั่นเองนะครับผม
ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ